อืม สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ไม่ได้เจอกันที่แปลงผักกับท้องทุ่งนานะคะ ทุกคนวันนี้ก็จะมาล้างเล้าหมูค่ะการเลี้ยงหมูก็เป็นเกษตรกรอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนก็วันนี้ก็จะพาทุกคนมาล้างเล้าหมูดูแม่หมูที่เลี้ยงไว้ค่ะ ก็มูลหมูก็ส่วนมากจะเก็บไว้อีกที่หนึ่งนะคะแยกจากมูลวัวนะคะก็จะเอาไป ใส่ แปลงผักใส่นาได้เหมือนกันค่ะ ก็มีแม่หมูอยู่สองแม่นะคะทุกคนเดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ชมนะคะ นี่ก็จะเป็นแม่หมูใหม่นะคะที่ ที่ไปเอามาจากฟาร์มนะคะ นี่นะคะทุกคน เป็นแม่หมูสองตัวที่มีขนาด น้ำหนักประมาณหกสิบ กว่ากิโลค่ะ แล้วก็ แล้วก็ล้าวนี้ค่ะทุกคนก็จะเป็นแม่หมูเก่าที่ท้องแก่อยู่นะคะก็ใกล้จะคลอดแล้วค่ะ นี่นะคะเป็นแม่หมูที่ท้องอยู่นะคะตัวนี้ด้วยค่ะทุกคน ตัวนี้ก็ท้องอยู่ค่ะ แต่ตัวนู้นใกล้คลอดแล้วนะคะสำหรับแม่หมูใหญ่ตัวนั้นนะคะ วิธีล้างเล้าหมู ในแบบของตัวเองนะคะทุกคนก็จะฉีดน้ำก่อน ให้เล้าเปียกหมดทั่วๆไปนะคะแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะทุกคน นี่นะคะเราจะฉีดน้ำ ทิ้งไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้มูลหมูที่ติดจากพื้นนะคะหลุดหลุดออกนะคะ แล้วเราก็จะฉีดตัวหมูไปด้วยค่ะ เพื่อความสะอาดนะคะ แล้วนี้เราก็ต้องฉีดให้หมดทุกล้าวนะคะฉีดมันเหมือนกันนะคะ ฉีดให้เปียก ทุกรางนะคะรางอาหารก็เราก็ต้องฉีดด้วยแล้วก็ตัวหมูเราก็ฉีดไปด้วยค่ะทุกคน ส่วนล้าวนี้ก็ ฉีดเหมือนกันค่ะ ฉีดให้ทั่วแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ส่วนล้างอาหารเราก็ฉีด ไปแบบนี้ค่ะ นี่นะคะเราก็จะใช้น้ำ ที่เราเก็บไว้ในโอ่งค่ะ เป็นน้ำสะอาดนะคะไม่ได้ใช้น้ำจากน้ำสระนะคะทุกคนเป็นการเก็บน้ำประปาไว้ในตุ่มค่ะ แล้วเราก็ใช้ปั๊ม ในการ ใช้แรงดันปั๊มในการมาล้างเล้าหมูนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระแป๋งนะคะสองใบเป็นกระแป๋งเปล่านะคะทุกคนเราจะเอาน้ำใส่ให้เต็มเลยนะคะเพื่อที่ว่าเราจะใส่น้ำยาฆ่าเชื้อค่ะ น้ำยาฆ่าเชื้อเราก็ซื้อมา เป็นกระปุกแบบนี้นะคะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะทุกคนที่ใช้ในการปศุสัตว์นะคะ เราก็จะเทไปแบบนี้ค่ะ อีกกระแป๋งหนึ่งเราก็เทไปแบบนี้ค่ะ เราจะใส่น้ำให้เต็มทั้งสอง กระแป๋งเลยนะคะ นี่ก็เป็นสีของน้ำยาฆ่าเชื้อที่ซื้อมานะคะทุกคนสีก็จะออกฟ้าๆมีฟองด้วยค่ะ นี่นะคะหลังจากนั้นเราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะในการล้างเล้าหมูนะคะทุกคนนี่ก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะคะก็คือการผสมน้ำยาฆ่าเชื้อราดแล้วก็สาดไปรอบๆเล้าหมูของเรานะคะทุกคน นี่ก็คือน้ำยาค่ะที่เราเตรียมไว้นะคะ การสาดนะคะเราก็ต้องสาดให้ทั่วๆค่ะ แบบนี้เลยนะคะ สาดตัวหมูไปด้วยนะคะทุกคนแล้วก็สาดรอบๆเล้าด้วยนะคะทุกครั้งที่เราล้างนะคะ สำหรับแม่หมูตัวที่เข้ากรงนะคะ คือจะเข้าไปกินอาหารแล้วก็เข้าออกเข้าออกอยู่ประจำค่ะ เราจะไม่ได้ล็อกกรงไว้นะคะ เพื่อให้แม่แม่หมูได้ออกกำลังขาค่ะทุกคน นี่นะคะ ก็จะเป็นการเลี้ยงแบบบ้านๆค่ะ เลี้ยงแบบธรรมดาง่ายๆนี่แหละค่ะ แต่ว่าการทำความสะอาดก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ในการทำปศุสัตว์การเลี้ยงสัตว์นะคะ แล้วนี้เราก็จะสาดไปเหมือนกันค่ะ แล้วก็ราดตัวแม่หมูไปด้วยกันเลยนะคะ น้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ ประโยชน์ของน้ำยาฆ่าเชื้อก็นอกจากจะฆ่าเชื้อได้หลายตัวแล้วก็ยังช่วยทำให้สิ่งสกปรกในเล้านะคะ หลุดออกอย่างง่ายดายค่ะทุกคน ง่ายกว่าการล้างน้ำเปล่าๆนะคะ ส่วนเล้ารอบๆนี้เราก็ล้างเหมือนกันค่ะทุกคน ล้างอาหารเราก็ต้องเอาน้ำยาราดเหมือนกันนะคะ น้ำยาล้างเล้านะคะ เราจะทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีนะคะสำหรับขวดยี่ห้อแบบนี้นะคะ บางยี่ห้อก็ทิ้งไว้ สิบห้านาทีก็แล้วแต่ข้างข้างขวดค่ะทุกคน แต่อันนี้จะทิ้งไว้สิบนาทีนะคะสำหรับการฆ่าเชื้อนะคะ สำหรับการล้างเล้าหมูนะคะ ที่บ้านจะมีหมูน้อยนะคะ ประมาณ สี่ห้า ตัวแค่นั้นนะคะ ทุกคนก็จะทำการล้างอาทิตย์ละประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็พอนะคะสำหรับการที่เราต้องราดน้ำยาแบบนี้นะคะ แล้วเราพอเสร็จจากนั้นเสร็จหลังจากที่เราราดน้ำยาเสร็จนะคะ เราจะมาล้างด้วยน้ำสะอาดค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการล้างเล้าหมูที่บ้านเรานะคะ นี่นะคะจะใช้น้ำใน ในถังที่เราเก็บ ไว้นะคะไม่ใช่ไม่ได้ใช้น้ำในสระนะคะทุกคนก็จะมีความใสสะอาดค่ะ นี่นะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามและแวะมาทักทายได้นะคะทุกคนคลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ